สวัสดีตอนเช้ามื้อวันเสาร์ของฤดูใบไม้ผลิค่ะ สุผู้สุคน มื้อนี้สิพาทุกท่านไปหาอาหารป่ากินกันนะคะ นั่นก็คือ ผักหวานยอดอ่อนอ่อน ผักหวานทอง ผักหวานอร่อย ผักหวานป่าค่ะ จักเช้าบ่เช้าค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด ลุกพร้อมกันกับพระมาบิณฑบาตเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ เอื้อยสาวเพิ่นก็มาในชุดสีฟ้าอมชมพู ขับรถคลิกมา แว่นหน้าแว่นหลัง สะบัดหน้าสะบัดหลังว่าเพิ่นงามคักนะคะมื้อนี้ชุดเพิ่นพร้อมแรงอีหลี การเดินทางของเราก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นทางไปนา ถนนก็จะเป็นถนนแดงนะคะ
เข้าไปหลังเถียงได้
เพิ่นดินั่งก็ได้ มื้อนี้เราก็พาอั่นโคขุนมาบุก บุกป่านะคะ เอาก็คือบ่ได้ใส่เกิบมาคือหมู่บัดนี้
อ้าวหนูก็เป็นบ้าแล้วหนู เขียนที่ว่าของอาจารย์นี่ จะมาวอกแขกวอกค่ะ
เอื้อยเลาถนัดถนัดป่านะคะ บุกวือวือวือไปเลยนะคะ
ค่ะตามมาค่ะน้องแฮปปี้น้องเดินไปทางไหนก็ได้ค่ะ
ใส่หม้องใด
เออย่างมาหลดน่ะมันอยู่ข้างในผม
คันหายากกว่าสิซื้อกินห้าสิบบาท
มานะคะตัวนี้ค่ะหนึ่งต้นค่ะ
มันออกอยู่บ่
เอาพอออกจะได้เบอร์นี้ละ จะได้ดูพร้อมกันนี้แหละค่ะว่าชุดทุ่งนาค่ะ อันนี้คือต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะต้นเท่าน้องแฮปปี้เลยค่ะ ต้นใหญ่ไหมคะ
ว่า
นี่ค่ะพี่น้อง
ถ้าต้นผักหวานใหญ่นะคะ
นี่ค่ะหนึ่งดอกค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องซูมซูมก่อน ขอซูมเอามือออกกันดู เออ โอเค
เราได้สองยอดแล้วนะคะ
นี่อันน้อยๆบ่เอาติ
เอาให้มันโตหน่อยค่ะหนูเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะลูก
โอ้ยอันนี้มันเกี่ยวฉันน่ะ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
มันมันยังไม่ออกเยอะนะคะ มันเพิ่งออกถ้ามันออกเยอะจะแบบ พลุ่งพล่านมากกว่านี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะเอาท่อมาล้อมเพื่อให้ลูกสาวแล้วแต่ลูกสาวไม่มีปัญญาจะทำกินนะคะ ช่วงนี้มันก็ไม่เอาลงค่ะ แต่ช่วงนี้เอ็มก็จะเอาลงมากกว่านะคะนี่ค่ะท่านผู้ชม มันก็จะไปบอกว่าจะพากเอานะคะ
อืม
แล้วช่วงโป๊ะมันก็จะไปโปดิฉันค่ะ
เอาเสียงอยู่ เอาเสียงสดอยู่ ที่เด็กข้าวลูกๆคุณ
ไหนคะย่า
คุณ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 ต้นคุณ
ไม่ใต้ต้นอะไรทำไมมันดำมากเลยต้นเนี้ย
โอ้ยทุลักทุเลคัก
มาแต่ข่าวป้าเนาะหญิงนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ใส่ยายเอามาให้ท่านผู้ชมมึงดู
นี่ค่ะยอดกำลังงามนะคะเนี่ยค่ะ
เอาสวย
อันนี้ยอดนี้ผัดอร่อยมากนะคะจะบอกให้นะคะไม่ต้องไปกงไปแกงอะไรของเราเยอะเราต้องผัดกินค่ะเราไม่ได้ยากจนค่ะถึงน้ำมันจะแพงนะคะนี่ไม่ได้ว่าใครนะ
นี่ดิแม่นี่ไงนี่ไง
ไหนคะน้องแฮปอ๋อนี่ค่ะมานะคะ ของเราเยอะอยู่นะคะแต่ว่าเราจะเดินครบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาฝ่ามากพี่น้องพี่นะคะง่ายค่ะค่ะนี่ก็ผักหวานหยอดยังไงนะคะแล้วก็กำลังงอกเห็นไหมคะกำลังตูมูติมีเหมือนดิฉันมากเลยนะคะนี่นี่นำมาเสนอค่ะทางนี้เลยค่ะน้องแฮปปี้มาค่ะอาจจะผีให้ดูนะคะผีดูค่ะนี่ค่ะใหญ่มาก โอ้ my god นะคะเดี๋ยวจะ
เอาแม่บ่แม่มันต้นมันบ่นี่
เออก็จะออกมาเป็นยอดละอีเวนแล้วก็จะเด็ดให้ท่านผู้ชมดูนะคะอันนี้ผัดอร่อยอุ้ยมันยังไม่ได้หักเลยนะคะผู้ชมดูสิคะโอ้ใหญ่มากเลยนะคะต้นนี้ออกเยอะที่สุดนะคะเพราะว่ากำลัง แบบ แทงยอดออกมาแบบ ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เบิ่งฉันสิเก็บให้เบิ่งนี่ ถ้าเอายอดอ่อนน้อยๆนี่ก็ได้ค่ะ
ต้องเด็ดเอานะคะลูกมันจะได้แตกค่ะ หากเอามันไม่แตกค่ะ มากเลยตรงปลายๆนะคะ ปลายของต้นผักหวานนะคะ จะใหญ่เป็นพิเศษนะคะ
ระวังยอดผักหวานกับมือจักอันใดอวบกว่ากันนะคะ
อ่าดูค่ะ <laughs> นี่เวน บุญไหวคนน่ะ นี่นะคะ ข้างบนสุดนะคะ ก็จะโอ้โหนะคะท่านผู้ชมดูเลยค่ะนี่ค่ะ รูปผัดอร่อยนะคะ อย่างนี้นะกินเคี้ยวกรุบๆเลยนะคะ เหมือนผักกูดนะคะ
โอ้ยนี่ดี
ก็บอกแล้วมันเยอะตรงนี้นะ นี่สวนผักหวานหนึ่งร้อยไร่นะคะ เป็นยังคือเอิญลอยไร่มันบอกอ๋อ อันนี้มันมีพื้นที่หนึ่งร้อยไร่นะคะ เป็นของน้องสาวค่ะน้องแฮปปี้นะคะ อันที่นี่ก็เป็นของคุณพ่อแล้วด้วยค่ะแต่กี้นะ <laughs> ซุมื้อนี้ก็เป็นของเราแล้วเพราะว่า แกคุณพ่อใช้รถไปที่ดินค่ะด่วน
ถือฉัน
ยกพ่อมาที่ค่ะ
ฉันถือโฉนดนะจ๊ะ ป้าได้หลายเนาะโอ๊ย จะไปแกงสู่กิน
อะไรคะถ่ายผลงานเหรอคะนี่ค่ะผลงานนะคะ
ป้าได้หลายอยู่ดีเนาะ
แน่นอนค่ะ ไปค่ะไปหาคุณย่าเลยค่ะข้างในค่ะหญิง อ่ามาดูนะคะ ผลงานของวันนี้นะคะ
ป้าเลิศเทลงเลย
จะเทแล้วนะคะ
ป้า
อันนี้ผลงานของดิฉันเองนะคะ
ได้หนึ่งแกง
โอ้ยวันหนึ่งแกงหญิง
<laughs>
นี่ก็นึ่งแกงแล้วนี่ก็ได้จะกินข้าวได้แล้ว
เออ
นี่ได้เยอะค่ะวันนี้ค่ะ เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะ ในส่วนของดิฉันเองนะคะ อันนี้เป็นมีดพกประจำตัวค่ะ กลัวคนไปฉุดไปข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยคนชมคืน โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะคุณผู้ชม